สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดต้นอ่อนถั่วลันเตาใส่หมูครับทำตามได้ไม่ยากแล้วก็อร่อยมากๆครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับก็เป็นหมูสไลด์นะครับ วันนี้เราใช้เป็นหมูสไลด์เลย แล้วก็ต้นอ่อนครับถั่วลันเตา1ถุง แล้วก็กระเทียมสับนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆ ก็เจอต้นถั่วลันเตานะครับ เราก็เลยเอามาผัดให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะนะครับ วันนี้ก็ผัด1ถุงครับ แล้วก็หมูสไลด์1แพ็คนะครับ หั่นต้นถั่วลันเตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มลงมือทำกันได้เลยนะครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยตามด้วยกระเทียมสับครับ ก็เจียวจนกระเทียมของเราเหลืองหอมเลยนะครับ นี่เลยนะเป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆเหมือนกันครับเพื่อนๆ ต่างประเทศนะครับ เครื่องครัวก็จะไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่เนาะเล็กๆเป็นแบบเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไปก็พอได้ทำได้ครับเพื่อนๆ ค่อยๆทำไปได้นะครับ กระเทียมเหลืองหอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นหมูสไลด์ลงไปนะใครจะใช้เป็นหมูสับหรือหมูสไลด์ก็ได้ วันนี้อยากกินเป็นหมูชิ้นครับเพื่อนๆ ก็เลือกเป็นหมูสไลด์มานะครับ ผัดออกมาก็ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นต้นถั่วลันเตาที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วก็ไปล้างไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะปรุงรสชาติเลยครับ ก็ใส่น้ำตาลลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชาครับหรือว่า1ช้อนชาก็ได้นะฮะแล้วก็ซอสหอย1ช้อนชานะครับซอสปรุงรส1ช้อนชานะฮะใครมีผงชูผงปรุงนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยเนาะนะครับ ก็ปรุงไปชิมไปได้ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ กระทะเล็กนิดนึงนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นเตาแก๊สไฟฟ้าด้วยก็จะมีความโครงเคลงนะครับมันไม่มีใครช่วยจับเลย <laughs> นะฮะอ่ะก็ผัดไปจนผักของเรายุบตัวนะครับ เดี๋ยวพอยุบตัวมันก็จะผัดได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ นี่เลยกลิ่นหอมมากๆนะครับ ต้นถั่วลันเตารสชาติจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะมีความเหมือนต้นโต๊ะเหมี่ยวนะครับโต๊ะเหมี่ยวที่เป็นสีเขียวแล้วเนาะนะครับ ก็จะมีโต๊ะเหมี่ยวขาวหรือโต๊ะเหมี่ยวเขียวนะครับ ก็ไม่กลิ่นไม่แรงครับ ผัดออกมาก็หอมอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ ผัดจนทุกอย่างเข้าที่แล้วก็ลงตัวเรียบร้อยแล้วก็ปิดเตาไฟฟ้าของเราได้เลย จากนั้นก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดต้นถั่วลันเตาอ่อนนะครับ ใส่หมูของเรานะฮะทำตามได้ไม่ยากครับเพื่อนๆจะอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ